มาท่งมาท่ากะหมานเห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย จะแม่นอยากให้เกิด อยากให้กินคักนี่นะครับพี่น้อง นี่ ผู้ใดบ่เคยกินต้องได้ชิมนะครับนี่ เห็ดขี้เถ้าเพิ่นว่า แซ่บคักเด้อครับนี่ คล้ายๆ รสชาติมันคล้ายๆ เห็ดละโงกเลย รสชาติคล้ายๆ เห็ดละโงกเลย นี่ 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 ไปล้างออกดีๆ นี่ แกงได้เลยนะครับ มึงเนี่ย จุกุจิจิอยู่ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ ลองแกงเบิ่งมื้อแลง นี่ เห็ดขี้เถ้า นี่ นี่ รสชาติคือเห็ดละโงกเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งอีกกันนะ มีบ่ มีโพดนี่แต่เก่าหลายครับ ขี้ แม่นเบิดเลยขี้ มันก็แม่น โอ้ย หมานละมื้อนี้ เห็ดขี้เถ้าไปล้างออกดีๆ ว่ามันเห็ดละโงกพุ้นล่ะครับพี่น้อง นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ ต้องลองนะครับ นี่ต้องลองเห็ดขี้เถ้านะครับ ห่าคนก็ว่ามันกินบ่ได้ แต่ว่าผมเคยลองแกงเบิ่งแล้วนะครับ แซ่บ แซ่บกว่าเห็ดละโงกพุ้นล่ะ นี่ดอกหนึ่ง มาวางนี่ก่อน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ที่เด็ดเลย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกน้อยโพด เห็ดขี้เถ้าเพิ่นว่า บางคนก็ว่ากินบ่ได้ อย่าไปกินนะครับ แต่ว่าทางบ้านผมพากันกินอยู่เด้อครับพี่น้อง ได้ละ อีกดอกหนึ่งดิ นี่ นี่ ดอกน้อยๆ นี่ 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 เป็นไข่อยู่นี่ นี่ ตุมุติมิอย่างซี่ เอ้า มันหมานได้แกงหนึ่งพุ้นละมื้อนี้ นี่ เบิ่งครับผลงาน ผลงานวันนี้ นั่น ได้แกงหน่อยหนึ่งพอดี หมานหลาย